แห่ขอพรหลวงพ่อขาวอยากให้ลูกหลานจับได้ใบดำ ต้องวิ่งแก้ผ้าแก้บน สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ บรรยากาศที่วัดหลวงพ่อขาวนะคะถนนสาย บ้านหลักแก้วนะคะ บางจัก หมู่หกตำบลหลักแก้วอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างคึกคักนะคะเนื่องจาก ได้มีชาวบ้านเดินทางมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อขาวพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะเพื่อบนบานศาลกล่าวขอความช่วยเหลือจากหลวงพ่อขาวในเรื่องหน้าที่การงานความสำเร็จซื้อขายที่ดินและที่สำคัญในช่วงนี้คือเป็นช่วงการเกณฑ์ทหารนะคะ ถ้าหากบ้านไหน อยากให้ลูกหลานจับได้ใบดำ ต้องมาบนหลวงพ่อขาวนะคะ และหากสมหวังดังใจแล้วนะคะต้องมาทำการแก้บนด้วยการวิ่งแก้ผ้าแก้บนหลวงพ่อขาวนะคะหรือที่ชาวบ้านในพื้นที่จะเรียกว่างิ้วแก้ผ้านะคะพร้อมกับมีการเคาะปี๊บให้จังหวะในระหว่างวิ่งแก้บน ไปโดยรอบองค์หลวงพ่อขาวที่วัดด้วยนะคะ สำหรับจังหวัดอ่างทองนะคะจะมีการเกณฑ์ทหารกองเกินระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ และในช่วงยามค่ำคืนจะได้พบชายไทยที่ได้ทำการบนบานศาลกล่าว ไว้ เมื่อไม่ถูกเกณฑ์ทหารนะคะต่างจะเดินทางมาวิ่งแก้ผ้าแก้บนกันนะคะ นางสาวสุกัญญาทองมีอายุสามสิบเก้าปีนะคะแม่ค้าด้านข้างวัดหลวงพ่อขาวเล่าให้ฟังว่าการเกณฑ์ทหารในช่วงนี้จะมีชาวบ้านและลูกหลานเดินทางมากราบไหว้ขอพร ขอความช่วยเหลือให้ลูกหลานจับได้ใบดำกันอย่างต่อเนื่องและในยามค่ำคืนก็จะมี คนมาแก้ผ้าแก้บนนะคะ งิ้วแก้บนนะคะเคาะปี๊บแล้วก็เปิดเพลง บางกลุ่มวัยรุ่นนะคะกลุ่มวัยรุ่นบางกลุ่มเดินทางมาทำการแก้บนสมใจปรารถนาแล้วตั้งแต่หัวค่ำ ยันเกือบเช้าเลยนะคะ สำหรับหลวงพ่อขาวนะคะเป็นพระพุทธรูป ปูนปั้นสีขาวปางเลไลนะคะพระพุทธรูปศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยาหน้าตักกว้างหนึ่งเมตร สูง หนึ่งจุดแปด เมตรที่ประดิษฐานอยู่ภายในวิหาร ซึ่งในช่วงฤดูการเกณฑ์ทหารจะมีชาวบ้านในจังหวัด แล้วก็ จังหวัดอื่นนะคะใกล้เคียงกันเดินทางมาบนบานศาลกล่าวให้พ้นจากการถูกทหารกองเกินนะคะ หลังจากสมหวังแล้วก็จะเดินทางมาแก้บนในยามค่ำคืนนะคะด้วยการ แก้ผ้าวิ่งแก้บนนะคะ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่างิ้วแก้ผ้านะคะ ตามจำนวนรอบที่ได้บนบานเอาไว้นะคะ ทั้งนี้นะคะมีเรื่องเล่าว่าบริเวณที่ประดิษฐานหลวงพ่อขาวเดิมทีเป็นวัดในสมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อมากลายเป็นสภาพวัดร้าง เป็นสุสานฝังศพทารก และสถานที่เลี้ยงวัวควายของชาวบ้าน เดิมทีหลวงพ่อขาวมีเพียงพระเศียรกับพระอุระโผล่ขึ้นมาจากดิน แต่ชาวบ้านยังไม่ทราบถึงความศักดิ์สิทธิ์ในช่วงที่มีการคัดเลือกทหารกองเกิน มีคนเกิดอุตริไปบนว่า หากไม่ถูกทหารเกณฑ์จะมาวิ่งแก้ผ้าตีปี๊บรอบหลวงพ่อขาว และผู้ที่บนนั้นก็ไม่ถูกทหารจริงๆนะคะ เขาว่าอย่างนั้นนะคะ นับตั้งแต่นั้นมานะคะ จนถึงปัจจุบันในช่วงการเกณฑ์ทหารจะมีชาวบ้านในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง เดินทางมาบนบานเมื่อเกณฑ์ทหารนะคะ แล้วก็จะพบว่ามีวัยรุ่นจำนวนมากเดินทางมาวิ่งแก้บน เคาะปี๊บกันเป็นประจำทุกปีเลยนะคะ สืบต่อกันมายาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ในช่วงค่ำคืนก็จะเห็นคนมาเยอะแยะเลยนะคะ แก้ผ้าตีปี๊บวิ่งแก้บนนะคะ นี่เลยนะคะ ช่วงนี้จะเห็นบ่อยนะคะ เป็นช่วงการเกณฑ์ทหารนะคะ ก็จะมีการบนบานศาลกล่าวกันนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าท่านอยากไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อขาวก็ไปได้นะคะ ซึ่งวัดหลวงพ่อขาวนี่อยู่ที่ถนนสายบ้านหลักแก้วบางจักโมหก ตำบลหลักแก้ว อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองนะคะ สวัสดีค่ะ